อ่าวันนี้หลวงกิจทำอะไร
พอดีเลยกำลังไหวปัด อ่ามะเขือ ใส่หมูสับก่อนอื่นเราต้องแช่ก่อนมะเขือตอนเราคว้านไม่ดำเราแจกเกลือสักนะใส่สักจอน นะ ใส่สักจอน กันมะเขือดำแล้วก็ทำให้มะเขือ สีสวย มาตั้นพอดีนะเจ้านะ วันนี้มะเขือไม่ค่อยสวยพี่น้องรู้ยอมรับ จ่ายเป็นประโยชน์นะเมนูง่ายๆ ขั้นแรกคว้านมะเขือก่อนทำไมนี่ดำออกออก คว้านบัดมือก็ได้นะพี่น้องแล้วแล้วแต่จอบลงกิจจอบแบบนี้ก็คว้านแบบนี้ เอาชิ้นนี้พอดีคำพอ ปัดมะเขือยาว แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือก็ล้างมันในตัวพี่น้อง นี่มะเขือยาวอันนี้มันไม่ช่วยนะแต่ให้มีประโยชน์ตะกี้เลย นะนี่มะเขือแบบนี้ดีเลยพี่น้องเออมันไม่อันตรายปลอดสารพิษ ลองคิดชอบเวลาไปล่าเจออะไรที่ว่ามันมีนอนแตะนอนอะไรก็แสดงว่าม้อนนอนมันกรองมาเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะพี่น้องเอ้ยเล่จองโลกิจ กดติดตามให้แก่กันนี่รู้ดิ ตอนนี้กำลัง เศรษฐกิจกระเยต่ำข้าวข้าวกินเองพี่น้องนะ ถ้าอยากเละชุดลองกินกระเล่นี่ไม่หวาไม่ไม่หวา เอาไปใช้เล่นะเราไม่ผิดหวังเลย อ๋อพอหั่นมะเขือเสร็จเดี๋ยวเจมะเขือไว้สัก สักสักผักนะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ ผัดเลย เปิดแก๊ส อ่า ไฟกลางๆพ่อพี่น้องนะ ทีนี้ก็ใส่น้ำมันนะพี่น้องนะเอาพอประมาณพอ นะ เดี๋ยวน้ำมัน พอใส่น้ำมันเสร็จก็ตามด้วยวันนี้กระเทียม ครับแต่ว่าครับปลอมมาพริก อ่า เอาพวกกระเทียมหอมพี่น้องนะอย่าให้ไหม้นะเราก็ปัดหมูสับลงไป วันนี้ใส่ใส่กระเทียมกับพริกปลอมมาพี่น้องเอ้ย ให้หมูสุก หมูสุกแบบพี่น้องเอ้ยใส่มะเขือเลยกับมะเขือยาว นะ ปัดให้เข้ากัน อืม ตามด้วยน้ำตะกี้นะพี่น้องนะ ปรุงรสพี่น้องเออ กันเรกา นี่ น้ำมันน้อยนึ่งช้อนโต ซอสกว่าเคี่ยวนึ่งช้อนโต ซีอิ๊วขาวนึ่งช้อนโต ตามด้วย ผงปรุงรสนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายนึ่งช้อนชาพอพี่น้องอย่าใส่หมากเลยว่าง ฟาดให้เข้ากัน พอทุกได้ทีตามด้วย นี่ โหระพา กับ ผัดมะเขือหมูสับโหระพาฮะเมนูนี้พี่น้องเอ้ยเอา เอาแกโหระพา ดอบพอพี่น้องเอ้ยอย่าให้ เนี่ยสุดยอดเลยกับเมนูนี้ ไอ้ไง สุกแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะ ไปใส่จาน เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะ นี่ผัดมะเขือยาวหมูสับ โหระพา
โอ้น่ากินเนาะ
อ่ะ ไม่ต้องง่วงเมนูนี้จะเรือนอาหารลาวโลกิตไปตำๆเลยตาพี่น้อง แบบนี้ป้านแน่นอน ไอ้ยะจานเติบพี่น้องเออจิ้มหมูก่อน อืม หมูก็ตึง มะเขือก็ช่วย นะเจนำเกลือก่อนช่วย ไม่ดำมันไม่ดำเป่าระกิด อืม ได้แรงออกพี่น้องไปทำอะไรไปทำตามได้นะว่าสุดยอดแน่นอนวันนี้ลูกกินไปก่อนก็ติดตามกันเห็นดูแกนะว่าอะไรรีบคลิปได้หลาต่อเจ้าวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ